เอาหลายอยู่
เอาหลายอยู่
ประมาณครึ่งรถปิกอัพ
โอ้ นึกว่าจะเอาเต็มนะคะ นึกว่าเอาล้น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ FC ทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะ น้องสีนุ่นนะคะ อยู่กับน้าศาสตร์นะคะ วันนี้อยู่นอกสถานที่เนาะ บ่ได้อยู่โคกหนองนานะคะวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปโคกหนองนาอยู่ ตอนนี้นะคะน้าศาสตร์นี่กำลังเอาผักบุ้งนะคะ จะเอาไปปลูกนะคะ อยู่สระเฮานั่นแหละ เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงสระเนาะ ให้ปลากินพร้อม แล้วก็ให้มันขยายพันธุ์พร้อมเนาะน้าศาสตร์เนาะ
แม่น
นี่นะ
มาเอาอยู่ห้วยปลายหางบ้านเฮา
แม่น สามารถเหมาได้ทุกคนเนาะน้าศาสตร์เป็นบอก ถ้าใครอยากได้ มันบ่ได้เป็นหยังนะคะทุกคน มันเป็นของชุมชน
นะ
นี่เขาก็เอานี่ไว้หลายแล้ว เดี๋ยวต้องจักหน่อยน้องนุ่นจะพาว่าเอาไปโคก เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันอยู่โคกอะ อันนี้เขาก็จะเอาไปหลายอยู่บ่น้าศาสตร์
เอาหลายอยู่
เอาหลายอยู่
ประมาณครึ่งรถปิกอัพ
โอ้ นึกว่าจะเอาเต็มนะคะ นึกว่าเอาล้น โอเคค่ะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน
ใส่หยัง ใส่อวนใส่มองได้อยู่
อ๋อ ตัวนี้ก็ใส่มอง ใส่อวนได้ ซิดเบ็ดก็ได้ เอาผักบุ้งแบบเราก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำลึกนะคะ ประมาณ 3 เมตรพู้นแหละนะสัตว์ว่า มันมีสองฝั่งเนาะ ยาวไปฮอดพู้น ทางพู้นกะแห้งหลาย แต่ว่ามันไปยากนะคะ
มันลงยาก มันลงเอายาก อันนี้มันลงเอาง่ายนะ
ลงเอายากนะคะ น้องสีนุ่นนะคะ นึกว่าจะไปเกี่ยวข้าวอยู่ไสนะคะ เบิ่งหมวกนะคะ ใส่มากันแดดนะคะ แต่บ่ได้ลงไปเอาพร้อมนะสัตว์เด้อ <laughs> FC ว่าใส่มาหยัง คือใส่มาเกินจริงแท้นะคะ อย่าแซวน้องสีนุ่นเลยนะคะ จะดำ อันนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แป๊บเดียวกะเต็มลังรถละ เพราะว่าคุณพ่อน้องสีนุ่นนะคะกะเอาขึ้นเรื่อยๆนะสัตว์เอาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ น่าจะเต็มรถเลย ใส่เกิบงามมาเก็บอันนี้ซ้ำ ว้าย จะหล่อลื่นอีกแล้ว
พอแล้วเนาะ พอแล้วบ่ พอเนาะ พอรถแล้ว พออยู่เหรอ พอแล้ว พอแล้วมั้ง มันยังละแพร่พันธุ์ เนาะ เมื่อยได้นี่แหละ
ฮะ พอแล้ว
นี่ละ
มีดกับไม้อันนั้นดิ
ใช่
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจังพาวาไปโคก
สาเฮา ฮะ มันนี่มันยังเสียรากมัน
บ่ได้เอา เห็ดเป็นรอบสระเลย ใช่ รอบสระเลย
ไป นี่ตอนนี้มาถึงโคกเราแล้วเนาะ
แม่น เฮากะเอาใส่ล้อ เฮากะใส่ล้อแล้วก็เฮาก็ยู้ไป
วัดลงมาเลย
ลงนี่
ลงเลย ที่
เบาๆ เบา
เอาทีละหน่อยซะก่อน
โอ้ สงสัยจะได้เอาสองรอบมั้งเนี่ย
ว่าได้คือกัน
ดู
สองรอบ โอ้ เอาทีเดียวไหม ทีเดียว
ได้ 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 ได้เหมือนกัน เก็บมาหมดเว็บ
อ่ะ เฮ้ย ไป ไปทางไหนวะ ทางนี้ดีกว่า
อันนี้ชาจะเอาลงอันนั้นเลยใช่ไหม
แม่ชาก็เอาลงสระเลยละ
โอ้โห โกร่งโค้งมาก
ไว้ตรงร่มนี่นะนุ่นเนาะวางก่อน
ปุ๊
โอ้ กบเก็บลงไหม เว็บดึงลงไปดูเว็บ ดึงลงไปใส่น้ำ เออดึงลงไปดึงลงไปใส่น้ำดึงลงไป
ปลาก็แล่นมาเด้
ดึงลงไปเลยใส่น้ำเลยทิ้งลงไป เออนั่นละ นั่นละแค่นั้นละ เออลงไป ปลาก็กินแล้วนุ่น ปลาก็กินแล้ว
หมดแล้วนะคะ
สิปูได้ล่ะ